ขอให้เราทุกคน รู้สึกกับจิตวิญญาณ ที่แท้จริงของเรา จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความสงบ จิตวิญญาณที่เต็มไปด้วยความใฝ่ฝัน เต็มไปด้วยความปรารถนาดีต่อชีวิต ไม่ใช่ความปรารถนาดีเฉพาะ เฉพาะที่เราต้องการกับตัวเราเองเท่านั้น แต่มันเป็นความปรารถนาดี ที่เกิดขึ้นจาก จากความรัก เกิดจาก หัวใจที่บริสุทธิ์ เกิดจากความ ตั้งใจที่แน่วแน่ ที่จะใช้ชีวิตบนโลกนี้ด้วยความสุข ด้วยความอุดมสมบูรณ์ด้วยความเมตตาด้วยความกรุณาอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คือกระบวนการ ของการจูนจิตที่เราเรียกว่า Super Tune มันเป็นการจูนแบบ Express Expressway ทางด่วนพิเศษสู่ความสำเร็จ เราแค่รู้สึกกับชีวิตรู้สึกกับความสำเร็จแบบไร้ขีดจำกัด เราก็จะใช้ชีวิตบนโลกนี้อย่างคนที่โชคดีตั้งแต่วินาทีนี้และทุกๆลมหายใจ ผมขอให้ทุกคนมีความสุขและสามารถเผชิญกับบททดสอบของชีวิตของโลกที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ด้วยความกล้าหาญและด้วยสติปัญญาที่ยอดเยี่ยม เราจะฝ่าไปด้วยกันเราจะข้ามพ้น วิกฤตและสร้างโอกาสแห่งความสำเร็จหรือความอุดมสมบูรณ์และความโชคดีให้เกิดขึ้นกับชีวิตของเราด้วยหัวใจของเราครับ